สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิเตรียมดินปลูกว่านผักคะน้าเนาะนี่เขาก็ใส่ปุ๋ยหมักของเราเองนี่ หมักจากมูลไก่มูลวัวนี่
โอ้ ปุ๋ยหมักงามเลยพี่น้อง
จากปุ๋ยหมักจากมูลวัวกับ มูลไก่เนาะ
จะไปหมักแกได้ขึ้นล้วนซุยดีแท้
มันหมักได้เป็น
มันเป็นขี้ไก่แกบตัวนี่
มันโดนแล้วได้พี่น้องได้หลายเดือนแล้ว
หมักหลายเดือนจนความร้อนก็บ่ยั่ง
ความร้อนบ่ยั่งแล้วเย็นบ่แล้วเนาะ
กินก็บ่ยั่งยังแต่กินปุ๋ย
กินกับบ่ยั่ง
อ่ะบำรุงดินสองสอบพ่อมั่งแปลงนี่ นะเป็น
เพราะว่ามันแปลงเก่าเนาะแปลงเฮาปลูกอันเก่านะ เราต้องใส่หลายๆ
ขี้ไก่แกบ
มันบ่งามเฮาก็จังใส่
ดินเก่าพี่น้องดินเก่านี่คือการปรับปรุงดินเก่าของยายแก้ว
แม่น
เอาอันนี้นะอีหยังนี่อ่างย่างนี่เครือบักทั่ว
เจ้าบักทั่วปี <laughs>
อันนี้ก็ละมุดบ่
หมุดบนอัน
แตกขึ้นไหม
นี่พี่น้องเฮาก็คลุกเข้าเข้ากัน คลุกเข้าเข้ากัน
ดินเก่าพี่น้อง
เอา
แปลงนี้ปีกายนี่คันผู้ใดจำได้เนี่ยปลูกผักกาดกระจ้อน
แม่น
มีแต่ก่อใหญ่ๆ เอาหมู่บ้านตัดไปขายรู้สึกว่าบ่คู่แขวกันเลย
มื้อนี้ <laughs>
ว่าผักอินทรีย์ผักปลอดสารพิษว่าซั่นเหมาผู้ละ2มัด3มัด ยายแก้วเที่ยวมาตัดอยู่หลายตั้งหลายเที่ยวเมื่อวานนี่มันสิเบิดบัดนี้ <laughs> เจ้าของสิบ่ได้กินมีแต่ขายกับขายเลย
บ่เบิดดอกหักมันบ่ค่อยมีดอกก็เลยบ่จะตัด
ให้มันออกซ่อมดอกจักหน่อยคันเป็นผักกาดกระจ้อนต้องออกดอกจักหน่อยจะเป็นตาขายจะเป็นตาแซ่บว่าถอต้องให้มีดอก
บางคนก็บ่อยากมี
มีซ่อมดอกจักหน่อยนี่จังสิยังเป็นตาแซ่บนี่ มันสิหวานกรอบแซ่บ หมู่บ้านผู้ใดเห็นก็โอ้ย ข่อยผัดคือได้ซื้ออยู่ร้านถัดมาแล้วเนาะเพราะว่า <laughs> บ่งามเลยซั่นมาเห็นของเจ้างามว่าซั่นอ่ะมันก็อยู่ที่การปลูกการดูแลเนาะ นี่แหละนี่สูตรนี่แหละนี่ยายแก้ว
การใส่ใจพร้อม
คุกๆขี้ๆอยู่กับ
ใส่ใจรดน้ำพอน้ำงามผัก
เนี่ย คือผู้ปลูกต้องเข้าใจดินนำเด้ต้องเข้าใจว่าเฮ็ดจั่งใดดินจั่งใดจั่งสิปลูกงาม ต้องปรับปรุงไปจั่งใดดินเก่าดินใหม่ดินแน่นดินแข็ง ดินขี้หินดินทราย ต้องเป็นผู้มีความเข้าใจในดินเติบเข้าใจในผักเติบนะครับ คือยายแก้วนี่คุกคีมาตั้งแต่เกิดนี่ก็เลยฮู้ว่าดินจะได้ปลูกงามดินจะได้ปลูกบ่งาม ปรับปรุงไปจั่งใดเฮ็ดจั่งใด เอาอีหยังใส่
ยายแก้วก็ใส่น้ำหมัก
แล้วก็ตัวนึงที่ขาดบ่ได้ก็คือปุ๋ยอินทรีย์น้ำเฮา
น้ำหมักจาก ปลาจากกุ้ง
หดเสริมไป
จากมูลวัวนี่แหละ
ที่หมักไว้อยู่นี่ก็มีน้ำหมักซาวข้าวไข่
แม่น
น้ำหมักซาวข้าว ไข่ไก่ แล้วก็นมสดเนาะที่ใส่อยู่ตอนนี้ เฮ็ดให้ผักเฮากรอบหวานแซ่บ
สังเคราะห์แสง
แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นตัวซอยย่อยสลาย
มันเฮ็ดให้อันผักกินอาหารได้ดี
ฮากเดินดีว่าเถาะ เอาลองเฮ็ดใส่ไปประจำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เทื่อหนึ่งสองเทื่ออาจจะบ่ฮู้จักดอก อาจจะบ่เห็นผล ต้องใส่เป็นประจำแล้วสิเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง คันเฮาปรับปรุงดูแลได้จังซี่ เฮาก็บ่ได้ยากนำปุ๋ยตลาดแล้วบัดนี้ 15 15 16 16 46 00 ลืมไปเลยเนาะ ลืมไปเลยว่าเคยใส่ <laughs> นี่ก็เป็นการปรับปรุงดินของยายแก้ว เน้นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเป็นหลักครับ เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน ดินร่วนซุยร่วนโปร่ง มีธาตุอาหารหลาย พืชเอาไปใช้ได้ง่าย ฮากเดินดีเนาะ มีจุลินทรีย์ในดิน รักษาสภาพแวดล้อม กินก็ปลอดภัยแจบใจ ผักงามเร็ว นี่คือตัวอย่างนี่ หว่านไปซื่อ บ่ได้บงนี่ หว่าน หว่านไป
หว่าน หว่าน บงคือพุ่นแต่
บัดนี้พวก
ต้นใหญ่พี่น้อง
พืชอื่นๆ คืออันนี้ นี่ พริกขี้หนูหล่นลงมานี่กะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหมากนี่ ก็บ่ได้ใส่ใจพอปานใดเนาะ หดผักไป มันก็พอได้ปุ๋ยได้น้ำไปนำนี่ หมากพริกนี่ นี่จังซี่ เก็บกินตลอด ยายแก้วปรับปรุงพื้นที่เตรียมปลูกผักต่ออีก อากาศคือส่งสีเย็นลงในบัดนี้ สิบ่งามอยู่บ่ จากการใส่ปุ๋ยแปลงผัก การปรับปรุงดินอยู่เรื่อย เนี่ย มะพร้าวต้นนี้พี่น้องเบิ่งดูนี่ ปีกายเนี่ยพอดีเพียงคอนี่ หลายท่านจำได้ต้นนี้นะครับ เบิ่งปีนี้บัดนี้ โอ้ย ขึ้นโคนขึ้นกอเรียบร้อยแล้ว บ่โดนก็คงจะได้กินหมากเนาะ คงจะได้ซิมมะพร้าวน้ำหอม บ้านแพ้ว สมุทรสาคร นี่พี่น้อง นี่ นี่ โอ้ ต้นพร้าวต้นนี้งามเลย ขึ้นสูงกว่าหมู่เลย เมื่อยว่าซั่น <laughs> อ่ะ เบิ่งแก้วเตรียมดิน ผู้ละบัดปลูกเขาจะมาเบิ่งกันอีก ช่วงนี้เตรียมดินไว้ซะก่อน เดี๋ยวมันสิยาว
เตรียมดินไว้ซะก่อน ผักคะน้าไว้เนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย